สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ ก็ถึงเวลาที่ต้องพากินข้าวแล้วนะ FC เดี๋ยวจะไปตามบ่าวไทโส้ก่อนนะ FC ทุกท่านนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่มองได้ปลามาแล้ว ก็คุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมว่าจะมากินข้าวด้วยกันนะผมก็เดินไปตามพี่บ่าวไทโส้ก่อนนะ FC ห่างกันประมาณสัก 30 เมตรนะฮะบ้านอยู่ห่างกัน 30 เมตรนะ FC ไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่านะ ทำกับข้าวกับปลาเสร็จแล้วนะ ตามกินข้าวก่อนนะ FC พี่บ่าวไทโซ่ไม่อยู่นะ FC หายนะฮะ โอ้ ตายแล้ว แล้วผมจะไปตามที่ไหนแล้วทีนี้ นัดไว้นะเอกกี้ซียูแล้วก็บ่าวไทโซ่นะ นัดกินข้าวด้วยกันนะโอ้ บ้านผมนี่ไฟเยอะเนาะ นี่มองเห็นเด่นแต่ไกลเลยนะ FC นัดกินข้าวด้วยกัน แต่ว่าเขาหายกันไปหมดเลยใน FC เราก็กำลังจะกินข้าวใน FC บ่าวไทโซ่หายนะฮะ นี่นะเมนูทำเตรียมไว้รอกะว่ากินหลายคนนะฮะ ก็เลยทำไว้เยอะใน FC โทรหาบ่าวไทโซ่ก่อนนะครับ ยังไม่รับสายเลย อย่าบอกนะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย โอ้แต่แล้วนะ FC เนี่ยโทรหาพี่บ่าวไทโซ่ก่อน ไม่รับสายพี่น้องเอ้ย
อุ้ยลงลืม
โอ้อุตส่าห์ทำกับข้าวไว้รอ พี่เอกกี้ก็ไม่มาบอกว่าจะมากินข้าวด้วยกันพี่น้อง พอเราทำไว้รอแล้วไม่มาพี่น้องเอ้ย เออ สงสัยจะได้กินกันสองคนนะพี่น้องเอ้ย
ตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียก
โทรไปก็ไม่รับสายอีกต่างหาก โอ้ตายแล้ว ผมก็ไม่รอแล้วกัน เพราะว่ามันหิวแล้วนะ FC มากินข้าวนะท่านผู้ชม อย่ากัดการอย่า อย่ากัดการกินข้าวด้วยกันใน FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน กินข้าวด้วยกันนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ตำแตงแม่เหรอ
โอ้ปลามันไข่เนาะ นี่ FC โชว์โอ้ นี่ดูไข่ปลา นี่เห็นไหมไข่ปลานี่ FC นี่ไข่ปลา นี่จะกัดเลยนะกันนักหนานี่ กินปลากับตำแตงนะ FC ตอนแรกว่าจะทำลาบ ที่บ่าวไทโซ่ว่าจะมาทำแต่ก็หายไปเลย
ตำแตงแม่เหรอ หวานอะไรก็ไม่รู้
ปลาไข่นะพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย ไข่เยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย
สุกหรือเปล่าไม่รู้ ไข่ ระวังก้างนะ รถมอเตอร์ไซค์ของเอิร์ธเหรอ
แล้วเนาะบอก
ลงเอฟ เลือกเปลี่ยนข้าวด้วยกัน
ไข่ปลานะพี่น้อง
ไม่ได้ช่วยอ่ะ
ไปไป ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย
โอเคมีรถนะฮะ เสียงมันยังไง โอเค เริ่มไหม
เหมือนบ่าวไทโซ่จะมานะ
บ่าวเอกกี้
อ้าว
บ่าวไซโซ่
ผมเนี่ยโทรหาใครก็ไม่มีใครรับเลย
เหรอ แล้วลูกพี่ก็เลย
ไปทำกับข้าวเผื่ออยู่เนี่ย
แล้วลูกพี่ยังไม่มาบ่
หาย
เดี๋ยวค่อยไปตาม
อยู่ไหน
เอาอยู่ในบ้านเขาไม่อยู่เหรอ
ไม่มีข่อยเพิ่งมาเมื่อกี้นี่
อ้าว
เขาบอกว่าขี่รถออกข้างนอกหายไปเลย
เหรอ
ใช่ เพิ่นบอกขี่รถออกตอนแรกนึกว่าอยู่กับเจ้าเคยโทรไปเพิ่นก็ไม่รับ
ค่อยก็อยู่คนเดียวเขาอยู่กับลูกกับเมียเขา
ไปงั้นกินข้าวสามคนเรานี่แหละ
ไหน
นี่เหรอ
ไป